ยอดทุกคนวันนี้เราอยู่ใน
ฟาร์มสเต
farmstead
ท
วันนี้เราพาลูกคุณหนูติดแกมมาทำฟาร์ม ไม่รู้จะทำเป็นหรือเปล่าทุกคน
<laughs>
นะฮะไม่ต้องมาหัวร้อนเลยเจ๊อุ้ม
มันก็ต้องฝึก
วันนี้พาลูกคุณหนูผู้ติดแกมมาทำฟาร์มนะฮะไม่ต้องถามหาอะไรเยอะผมใช้งานหนักแน่นอนเพราะว่างานในฟาร์มผมเยอะมาก
โอ้ยดูดิสิฉันเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะใส่แว่นกันแดดมาด้วย
อ่าฮะ ได้จะทำฟาร์มไหวไหมเนี่ยไหนอุปกรณ์มีพร้อมยังมีเคียวยังมีเคียวยังครับ
ไหว เคียวมีแล้ว
อ่าฮะโอ้โหแล้วเป็นเคียวเงินด้วยนะทุกคน ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรแล้วขวานล่ะมีไหม
นี
เออ่ ฮะแล้วก็มีจอบไหมจอบจริงๆไม่ได้ใช้หรอกทุกคนแล้วก็มีอีต้อไหม
ออบ
pickaxe อะ
อีเตอร์
โอเคโอ้โหตอนนี้ก็เป็นช่วงก่อนพาไปทรมานเดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันก่อนดีกว่า
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวจะพาไปทำอาหารตรงนี้ก็จะเป็นครัวของผมเองทุกคน
โห
อ่าฮะเมนูอาหารวันนี้เจ๊อุ้มอยากกินอะไรมีพายแอปเปิลมีพายเชอร์รี่น่าจะได้สองเมนู
พายแอปเปิลดีกว่า
พายแอปเปิลเหรอได้ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบกันก่อนถ้าเกิดอยากกินพายแอปเปิลพายแอปเปิลจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็ว
อุ้ยด
หนึ่งเลเวลใช่เราจะเดินเร็วขึ้นอีกนิดนึงเออมันเหมือนคนมีกำลังในการเดินโอเคขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเจ๊อุ้มไปเก็บไข่ไก่ตรงนู้นนะไก่ออกไข่เต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ี โอเค
โอเคตรงนู้นก็จะเป็นฟาร์มไก่ของผมเองทุกคน ไปฮะเราใช้เจ๊อุ้มไปเก็บไข่ไก่แล้ว
โอ้ไก่เยอะมาก
แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวผมเอาแป้งก่อนดู
โหเธอเยอะมากเลยอ่ะ
อย่าแอบกินไก่ผมนะเจ๊อุ้ม
ฉันเป็นลูกคุณหนูเนาะ
อ่าฮะไม่แน่หรอกลูกคุณหนูอาจจะแอบกินไก่
ไก่ดิบ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดูตรงถังปั่นเนยดีกว่าเรามีเนยเหลือบ้างเปล่าโอ้ไม่มีเลยทุกคนบอแบเราใส่ต้องกลับไปดูในไซโลเหมือนเดิม อ่าเรายังเหลือเนยอยู่ทุกคน โอเค อ่าเจ๊อุ้มเตรียมไข่ไก่มาแล้วใช่ไหม
ไข่ ใช่
แล้วก็ไปเก็บแอปเปิลมาด้วยเพราะเราจะทำพายแอปเปิล
อ่า อ่าโอเค
เอาเยอะๆเลยเจ๊อุ้มเพราะว่าเราทำพายหนึ่งถาดนี้เราจะใช้แอปเปิลตั้งสิบอันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่โอเคทุกคนที่เหลือเราก็อยู่แบบสบายๆเรามีคนช่วยทำฟาร์มแล้ว
A few moments later.
ได้ยังเจ๊อุ้ม
ได้แล้ว
อย่าเดินเข้าไปในสุสานนะผีหลอก
โอเค
มาเอามาครับโยนมาเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำพายแอปเปิลกัน โอเคเอามาไข่ไก่ยี่สิบสี่ฟอง
พอไหมเนี่ย
พอโอเคเดี๋ยวเราทำพายแอปเปิลสักสองอันรอสามนาที
มีที่นั่งรอไหมเนี่ยเธอ
มีดิมานี่เลยมาแต่มันจะค่อนข้างรกๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้กำลังปั๊มค่าผลงาน
เหมือนแคมปิ้งเลยว่า
อ่ะฮะตอนนี้
สวนเธอนี่มีครบทุกอย่าง
ใช่
เฮ้ยเธอมีผีด้วยเหรอ
ใช่แน่นอนตรงนี้ว่าจะทำเป็น feel เหมือน feel โบสถ์
โอ้โห
อ่ะฮะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จเลยโคตรรก
นึกว่าผ้าอะไร
ตรงนี้ก็บรรยากาศกลางคืนก็จะค่อนข้างน่ากลัวหน่อยเอาละเทียนตรงนี้น่าจะติดนะช่วงเวลากลางคืน
A few moments later.
มืดแล้ว
อุ้ยบรรยากาศได้แคมปิ้งเลย
นี่ไง เทียนสว่างแล้วทุกคน
มันเหมือนเราไปเที่ยวฟาร์มจริงๆเลยอะแล้วเก็บอันนู้นอันนี้มาแล้วก็มาทำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกลิ่นหอมๆเริ่มลอยมาแล้ว มาครับ
พายแอปเปิลหอมหอม
pineapple โอ้ยังไม่เสร็จทุกคน
เธออันนี้อะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งเราสามารถเอาปลามาย่างตรงนี้ได้
อ๋อ
ใช่อยากลองย่างปลาดูไหมล่ะ
อยากลองอยากลอง
โอเคอ่ะฮะมีอยู่มีปลาไซส์ที่เรียกว่าเอามาปิ้งเล่นได้เบสปากกว้างอาเจอุ้มเอาปลาไปปิ้งเล่นสิบตัว
โหเดี๋ยวย่างเผื่อเธอด้วย
ได้ตอนนี้พวกเราได้พายมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนน่ากินไหมกินหอมมากเลยตอนนี้
น่ากินมาก
เดี๋ยวพาไป feel แบบดีๆนั่งกินพร้อมทำงานโอ้เช้าพอดีเป็นอาหารเช้าเลยนะทุกคนนี่ข้างในนี้ถ้าผู้ที่ติดตามมาตั้งนานแล้วจะเคยเห็นข้างในนี้แล้ว
อุ้ยมีฟองอะไรด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้างบนกันเจ๊อุ้มตรงนี้นี่แบบตกแต่งเองทั้งหมดเลยนะ
เธอเตรียมงานคริสต์มาสปะเนี่ย
ใช่ข้างบนนี้แบบเป็นธีมงานคริสต์มาสแล้วก็
สวยมาก
มีที่ดูดาวด้วยนี่ข้างบนแคมปิ้งสุดๆมา
โอ้โห
เรามานั่งกินตรงนี้กันกินไปหอบเดินเร็วขึ้นแล้วทุกคนไปะ
เออ
เรามีกำลังแล้ว
เรารู้สึกมีพลังว่ะ
อือหือ
A few moments later.
ก็งานแรกของเราในวันนี้นะฮะจะเก็บเกี่ยวแครนเบอร์รี่ไปทำแยมจากตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการฟักทองตรงนี้กัน
<laughs> โอเค
โอเคไป
ใช้อะไรเก็บแคนอ่ะ
เราจะใช้เคียวในการเก็บเกี่ยว
อ๋ อ
อ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมเตรียมถังแยมเอาไว้แล้วโอเคไปเจ๊อุ้มเก็บเกี่ยวเลย
โอเค
ไปฮะเราช่วยกันโอเคเสร็จแล้วเราก็เอาตะกร้าแครนเบอร์รี่มาใส่ที่ถังแยมตรงนี้เจ๊อุ้มนี่
ลุย มาแล้วมาแล้ว
อ่ะฮะใส่ไปเลยฮึบโอเคปะระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวหัวฟักทองก็เดี๋ยวเจ๊อุ้มเก็บเกี่ยวไปแล้วกันฟักทองก็มีราคาค่อนข้างสูงในเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปดูเมล็ดฟักทองในไซโล
ฟักทอง เฮ้ยเธอมันมีฟักทองแปลกๆอยู่อะทำไมมันเก็บเกี่ยวไม่ได้อะ
มันเป็นฟักทองฮาโลวีนหรือเปล่า
<laughs> ฟักทองปลอมเหรอ
เป็นของตกแต่งฟาร์มนั่นเอง
เรียบร้อยเธอ
โอ้โหไวมากเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเอารถเข็นหว่านเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่หว่านเมล็ดพันธุ์เองใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไปแล้วก็หว่านแป๊บเดียวนี่
โคตรไวโอ้โหอย่างเร็วอ่ะ
นี่เลย
เธอไม่มีรถเก็บเกี่ยวมั่งเหรอเขาจะได้สบายหน่อย
ไม่มีเลยอะดิโอเคเสร็จแล้วหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วก็แครนเบอร์รี่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ซื้อในสต็อกเลย
หูสัตว์เธอเยอะจังอ่ะ
ใช่เมล็ดแครนเบอร์รี่ยังไม่มีอยู่ในสต็อกก็เดี๋ยวให้เจ๊อุ้มเด็กเดินนะฮะไปซื้อเมล็ดแครนเบอร์รี่ที่ตลาดให้หน่อย
โอเค
โอเค
อ่ะเท่าไหร่
เอามาสักเก้าเก้าแพ็คสี่ห้าอันอะเออเดี๋ยวผมก็จะมารอที่บ้านนอก <laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆที่ฟาร์มของผมเอง หลับได้เลยเนี่ย หลับรอเจ๊อุ้มดีกว่าทุกคน
A few moments later.
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห <laughs> รอจนมืดแล้วอะมาแล้วเจ๊อุ้ม
ตลาดมันก็ไกลเนอะ
เจ๊อุ้มเดินไปตลาดแล้วเนี่ย มาแล้วเหรอ โอ้ยขี่ม้ามาเลยโคตรติดแกมอะ ขนาดอานม้ายังเป็นอานม้าทองคำเลย มาครับ ขอเมล็ดพันธุ์หน่อย โยนมาเลย บังเอิญว่าผมมีรถเข็นผมก็เลยปลูกได้เร็ว แต่ถ้าเกิดใครไม่มีรถเข็นก็แบบเจ๊อุ้มไป ปลูกมือให้ทุกคนได้ดู
โอ้โห
ว่าเราก็ทำเป็น โอเค ปลูกดิ เออ
แล้วดูลูกคุณหนู <laughs> ต้องมานั่งหว่านเมล็ดเนี่ยนะ
โอเค ได้อะ ใช่ ไป ยาวไป โอเค เดี๋ยวสองแปลงนี้เดี๋ยวผมทำให้แล้วกัน
โอ้
นี่ ว่องไวที่สุด
โหโคตรไวของเธอ
<laughs>
แล้วดูฉันนะกว่าจะได้แต่เมล็ด
ใช่
แต่ละเมล็ด
โอเค รถเข็นของเขาก็เสร็จแล้ว วันนี้
เธอซื้อมาเท่าไหร่
เขาใช้เพชรซื้อ อยากได้เพชรไหมอะ
อยากได้
เพชรก็มีวิธีการได้อยู่แค่สองแบบเท่านั้นเอง
ทำยังไงบ้าง
หนึ่งเติมเงิน
โอ้ย
ซึ่งเราไม่เติมแน่นอน เพราะว่า
ง่ายไป
อ่ะฮะ มันง่ายไป มันไม่ท้าทาย อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราได้เพชรได้ก็คือทำ quest รายวัน ก็เก็บไปเรื่อยๆ เล่นนานๆ เดี๋ยวก็ได้เอง เกมฟาร์มต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่ง เดี๋ยวพาเจ๊อุ้มไปล่าเพชรกันดีกว่า ไปที่ตลาดกัน มาครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่นะครับ การได้รับเพชรเราจะมาหาคุณลุงทอมคนนี้ เพื่อนเก่าผมเอง อยู่ตั้งแต่ผมเด็กน้อย จนตอนนี้ผมเติบใหญ่แล้ว เลือกคำว่าฉันกำลังมองหางานทำอยู่ แล้วก็กดตกลงไปเลย นี่แหละมันจะเป็น quest ที่ทำให้เราได้เพชร
โว้
รับอย่างเจ๊อุ้ม บางคนอาจจะได้ quest ไม่เหมือนกันนะฮะ
ของเขาลุงทอมจะเอาไข่สิบฟอง
รับมาเลยเจ๊อุ้ม
โอเค
อ่ะฮะ แล้วก็ที่ที่สองมานี่เลยเจ๊อุ้ม เราจะมาหาคุณลุงบรูค คุณลุงบรูคช่างตีเหล็กคนนี้ก็จะชอบให้ quest ที่เป็นการสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้อ่ะฮะ ส่วนลุงทอมคนเมื่อกี้ก็จะชอบให้เราหาพืชพันธุ์ทางการเกษตร
อ๋อ
รับงานมาเลย รับไปก่อน เพราะเราเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ในแต่ละวันเขาจะต้องการไม่เหมือนกัน มาครับ ต่อไปคนสุดท้าย นั่นก็คือคุณคาร่า คนนี้เขาจะชอบให้เราหาพวกของป่าอะไรพวกนี้นี่นะ แล้วก็คลิก quest มีคำว่า quest อยู่ มันจะมีสามอัน เราปักหมุดได้หนึ่งอัน ปักหมุดอันที่เรากำลังจะทำอยู่
อ่าอ่า
อือฮึ อันนี้ก็คือภารกิจทั้งหมด ก็จะได้เพชรคนละแปดเพชร วันหนึ่งก็ยี่สิบสี่ ทุกๆหนึ่งวันก็จะรีรับ quest มาแล้ว แล้วเราก็หาของตาม quest พวกนี้เลยเนาะ แล้วก็เอาไปส่งกับที่เรารับ
ใช่
quest มาเมื่อกี้ก็จะได้เพชรกลับมา อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไปทำ quest ก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พาลูกคุณหนูมาเหนื่อยนิดนึง กดไลค์คลิปนี้เยอะๆ ถ้าคลิปนี้แบบไลค์เยอะมากๆนี่เดี๋ยวรอบหน้าใช้งานหนักให้ไปทำฟาร์มโกโก้
โอ้โห
อ่ะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย